สวัสดีครับวันนี้เรามาทำแกงเห็ดรวมกินกันครับใส่น้ำย่านางข้นๆแบบนี้เลยเริ่มจากพริกแห้งนะครับตามด้วยตะไคร้ครับโขลกจนแหลกก่อนครับพอเริ่มแหลกก็ใส่พริกจินดาสดลงไปครับเพิ่มความเผ็ด จากนั้นโขลกต่อจนแหลกเลยนะครับตามด้วยหอมแดงครับ พอโขลกมาจนแหลกดีเรียบร้อยแล้วใครชอบละเอียดโขลกนานๆส่วนแอดมินหยาบๆแบบนี้เลยครับตั้งหม้อครับใส่น้ำย่านางคั้นลงไปเลยครับตั้งให้เดือดสักครู่หนึ่งก่อนนะครับจากนั้นใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้เมื่อสักครู่ลงไปได้เลยครับ คราวนี้ตั้งไฟรอจนกว่าเครื่องแกงจะสุกมีกลิ่นหอมแบบนี้นะครับใส่ฟักทองลงไปครับ ตามด้วยบวบครับวันนี้ใช้เป็นบวบหอมนะครับเห็ดฟางครับ เห็ดชิเมจิครับแล้วก็เห็ดออรินจิครับ จากนั้นตั้งรอจนกว่าเห็ดจะสุกแบบนี้นะครับ พอเห็ดสุกเรียบร้อยดีแล้วนะครับก็ใส่ตะไคร้ทุบลงไปเพิ่มกลิ่นหอมอีกสักนิดนึงครับ อ่าหลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาครับ ผงชูรสเล็กน้อยนะครับตามชอบใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ อ่าคราวนี้ตั้งจนทุกอย่างสุกดีนะครับก็ใส่ยอดชะอมลงไปได้เลยครับ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆเลยนะครับตามด้วยใบแมงลักครับผมเร่งไฟแรงๆครับรอจนใบแมงลักสุกแล้วก็ยอดชะอมสุกเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมอัตราส่วนอยู่ตรงนี้อย่าลืมลองทำกินกันดูครับ